เรียกว่างานนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับน้องสาวของเจนนี่รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอย่างลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองครับคุณผู้ชม ล่าสุดเนี่ยนะฮะถ้าใครได้ติดตาม Facebook ของน้องลิลลี่ก็จะเห็นว่าภาพเซตล่าสุดนะฮะมาพร้อมกับแคปชั่นที่บอกว่าถ้าเธอเป็นคนชอบกินตอนดึกเนี่ยเรานอนดึกนะฮะโอ้โหแล้วเป็นภาพที่เรียกว่าถ่ายอยู่ริมทะเลครับคุณผู้ชมกับเกาะอกสีขาวแล้วก็กางเกงสีขาวเว้าบนเว้าล่างนะฮะโชว์เอวเนี่ยโอ้สุดสับเลยครับคุณผู้ชมที่จังหวัดกระบี่นั่นเองฮะเรียกว่ามาพร้อมกับหลายท่าหลายสไตล์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นยกแขนขึ้นนะฮะทำหน้าสุดฟินครับคุณผู้ชมมีภาพตอนเหม่อนะฮะแล้วก็มีหลายภาพเลยนะครับคุณผู้ชมที่ลิลลี่เนี่ยได้แชะมาฝากให้กับแฟนๆดูกันนะฮะเรียกว่าเซ็กซี่ไม่ธรรมดาเลยนะสำหรับภาพเซตนี้นั่นเองครับมาพร้อมกับคอมเมนต์ใต้ภาพนี้ด้วยบอกว่าอย่าแซวมากเดี๋ยวนักข่าวเนี่ยจะเอาไปทำข่าวเหลานะฮะคุณผู้ชม และก็อีกหนึ่งโพสต์เนี่ยฮะบอกว่าอย่ากดไลค์มากกันเดี๋ยวพี่เจนนี่เนี่ยจะเห็นนะฮะและก็ทิ้งท้ายบอกว่าไม่ได้นอนดึกนะนอนเช้านั่นเองครับคุณผู้ชมก่อนที่สามีของเจนนี่เนี่ยนะฮะจะเข้ามาเห็นพร้อมกับคอมเมนต์ด้วยครับคุณผู้ชมบอกว่าเหล่านี้นะฮะก่อนที่ลิลลี่เนี่ยจะเข้ามาคอมเมนต์ตอบบอกว่านะฮะโอ้โหพี่สาวไม่เห็นแต่อย่างน้อยๆเนี่ยนะฮะสามีของพี่สาวเนี่ยเห็นแล้วพร้อมกับแท็กเจนนี่รัชนกอีกด้วยนั่นเองครับคุณผู้ชม ซึ่งยังไงก็แล้วแต่ฮะภาพเซ็กซี่เซตนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็ต้องถึงตาพี่สาวอย่างเจนนี่รัชนกอย่างแน่นอนแหละครับเรียกว่าเซ็กซี่ได้ไม่นานฮะล่าสุดครับลิลลี่ก็ได้มีการออกมาประกาศนะฮะว่าติดโควิดรอบที่ 2 นั่นเองครับมาพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าสวัสดีรอบที่ 2 ใครไม่เลือกเราแต่โควิดเลือกเราเสมอนั่นเองนะฮะและก็ขอโทษคนที่อยู่ใกล้ 2-3 วันที่ผ่านมาด้วยนะคะ อย่าลืมตรวจดูแลตัวเองแล้วก็ป้องกันให้มากกว่าเดิมด้วยนะคะทุกคนนะฮะมันกลับมาอีกแล้ววันที่ 10 เดือน 5 2566 นั่นเองครับคุณผู้ชม พร้อมกับโชว์ ATK เนี่ย2ขีดจางๆฮะก็มีหลายคนเลยนะฮะที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจลิลลี่นั่นเองนะฮะหลังติดโควิดรอบที่ 2 นั่นเองนะฮะซึ่งตัวเองเนี่ยก็บอกว่ายิ่งงอแงเก่งอยู่นะฮะคุณผู้ชมคัดจมูกน้ำมูกเมื่อยตัวตัวร้อนคันคอไอเต็มระบบนะครับคุณผู้ชม ก็เอาเป็นว่าขอให้หายเร็วๆแล้วกันสำหรับโควิดในรอบที่ 2 นี้นั่นเองนะฮะซึ่งใครที่ใกล้ชิดน้องลิลลี่เนี่ยก็ต้องสังเกตอาการกันนิดนึงนั่นเองครับคุณผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้นะขอให้หายป่วยโควิดรอบ 2 เนี่ยเร็วๆครับ